สวัสดีครับ วันนี้โอป้าจะมาสอนวิธีนะครับ เพิ่มคนดูเพิ่มยอดวิวช่อง YouTube นะครับ ด้วยการใส่ hashtag ครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ สมมติว่าอันนี้คือคลิปวิดีโอของโอป้านะครับ มันจะมี hashtag เห็นไหมครับ hashtag โปรแกรมจิต hashtag บริหารการสำนึกรู้คุณเราสามารถใส่นะครับ ข้อดีของการใส่ hashtag นะครับก็คือทำให้ระบบนะครับ มันจดจำได้ว่าเราเนี่ยทำคลิปประเภทไหน หรือเราเนี่ยเชี่ยวชาญประเภทไหน มันก็จะดึงคลิปเหล่านี้นะครับ ไปสู่กลุ่มคนดูเฉพาะของเราเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างโอป้าเนี่ย ส่วนมากก็จะทำคลิป เอ็น แอล พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Digital Marketing ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ เวลาที่โอป้าใส่คำว่าโปรแกรมจิตก็จะไปค้นนะครับกับคนที่เขาชอบนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรมจิต ยกตัวอย่างเช่น เราลองกดเข้าไปดูเห็นไหมครับ พอเวลากดเข้าไป hashtag โปรแกรมจิตเนี่ยก็จะมีคนมากมายครับ มันก็ทำให้คลิปเราเนี่ยสามารถที่จะค้นเจอได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการทำให้เราเพิ่มผู้ติดตามได้นะครับ อันนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ เราใส่โปรแกรมจิต อ่า คราวนี้มันก็จะทำให้คนติดตาม คราวนี้วิธีการทำครับ ให้คุณไปโหลด อ่า แอปพลิเคชันชื่อ YouTube Studio นะครับ วาย ที Studio เห็นไหมหน้าจอนะครับ YouTube Studio นะครับ คุณเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ สมมติว่าตอนนี้คุณเปิดมาแล้วมันจะอยู่ที่หน้าแดชบอร์ดใช่ไหมครับ ให้คุณไปที่คลิปวิดีโอของคุณนะครับ แล้วก็ไปใส่ hashtag นะครับไปคลิปวิดีโอของคุณและไปใส่ hashtag นะครับ โดยวิธีการใส่เดี๋ยวโอป้าจะลองอัพคลิปสดๆให้คุณดูก่อนนะครับ แล้วก็ไปใส่ให้ดูเนาะนะครับ เริ่มต้นจากการที่เราอัพโหลดคลิปก่อนก็แล้วกัน สมมุติว่าเราอัพโหลดคลิปลงไปนะครับ เราอัพโหลดคลิปอ่ะ เอาเราอัพโหลดคลิปนี้ลงไปนะครับ เราก็ใส่หัวข้อไปก่อนนะครับอ่าใส่หัวข้อไปก่อนสักครู่นะครับอ่าที่บ้านจะมีการบินตลอดเวลานะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับอ่ะ วิธีการแรกนะครับในการใส่ hashtag เนี่ยก็ใส่ที่ตรงคำอธิบายก่อนได้ครับ ก็ใส่ไปเลยใส่ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคลิปนั้นนะครับ เช่นอันนี้คลิปนี้พูดถึงเกี่ยวกับ YouTube อ่า เทคนิคเพิ่มผู้ติดตาม YouTube นะครับ เราก็ใส่เลยนะครับ ใส่ประมาณกี่อันก็ได้นะครับ ก็ใส่ประมาณสัก สองสาม อันนะครับ จากนั้นคุณก็ใส่ช่องทางติดต่อของคุณให้เรียบร้อยนะครับ เช่นสมมติ ไลน์ อะไรนะครับ Facebook อะไรนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ สมมติว่าคุณใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ คือจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้ลองใส่ให้ดูนะครับ วิธีการใส่ hashtag ปั๊บนะครับ พอใส่ไปสองอันเสร็จปุ๊บ ก็เพิ่มใน playlist ที่คุณต้องการก่อนอันดับแรก กดเสร็จสิ้น นี่นะครับ ใส่หัวข้อให้เรียบร้อย ใส่ตรงรายละเอียดตรงผู้ติดตามนะครับ ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ เช่นสมมติอันนี้เป็นความรู้หรือเป็นไอเดียอ่ะไอเดีย อันนี้เป็นความรู้นะครับ ก็ใส่ไว้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการใส่ hashtag อันแรกนะครับ คือใส่ตรงช่องรายละเอียดนะครับ จากนั้นกดอัปโหลด นะครับ เดี๋ยวเราจะลองอัปโหลดอันนี้อันล่าสุด แล้วก็เดี๋ยวไปเพิ่มแท็กให้กับพี่ๆให้พี่ๆดูนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องอัพอัปโหลดคลิปให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนโอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย hashtag ตัวนี้มันมีข้อดีนะครับ เวลาที่เราไปค้นเนี่ย มันจะจัดหมวดหมู่คนที่เขาชอบสิ่งนั้นน่ะมาเจอเราได้ง่ายขึ้น รวมถึงคลิปเราเนี่ยก็ไปเจอกับคนเหล่านั้นง่ายขึ้น เช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นน่านน้ำที่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ใส่ hashtag ให้มันตรงกับตัวคุณนะครับ ยกตัวอย่างคุณทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเอ่ยอ่ะวิธีเพิ่มผู้ติดตาม TikTok อ่ะคุณก็ใส่ที่เกี่ยวกับ TikTok นะครับ หรือหรือคุณทำ TikTok คุณจะไปใส่ YouTube อันนี้มันก็ไม่เข้ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวรอมันกำลังโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็เดี๋ยวเรา refresh ดูก่อนนะครับ ว่ามันโหลดวิดีโอเสร็จหรือยังนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ มันดาวน์โหลดวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราใส่ตรงนั้นเสร็จแล้ว เราก็ไปที่ YouTube Studio นะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวสมมุติว่าเราเปิดเข้ามามันจะเป็นหน้า dashboard ใช่ไหมครับ เราก็ไปที่วิดีโอนะครับ สักครู่หนึ่งเห็นไหมครับ มันจะมาละวิดีโอตัวที่ test เนี่ยนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กดรูปดินสอขวามือบนนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเราลืมใส่ตรงช่องรายละเอียด เราสามารถมาแก้ตรงนี้ก็ได้ ตรงที่เราใส่ตอนแรกเห็นไหมครับ จากนั้นเนี่ยเรามากดตรงคำว่าเพิ่มแท็กตรงนี้ครับ ก็เมื่อกี้สมมติว่าเราทำเกี่ยวกับ YouTube ใช่ไหมครับอ่าสมมติว่าอ่า YouTube เราก็ใส่คำว่า YouTube อันนี้เป็นต้น หรือสมมติเราพูดเกี่ยวกับอ่าวิธีทำ YouTube Short อ่าคุณก็ใส่ไปเลยวิธีทำ YouTube Short อ่านะครับ วิธีเพิ่มผู้ติดตาม การติดแท็ก อันนี้ก็เป็นการติดแท็กติด hashtag วิธีที่สองนะครับ ที่จะทำให้คนเจอเรานะครับ ไม่ได้มีจำกัดว่าต้องใส่แบบเยอะใส่น้อยนะครับ อย่าใส่ซ้ำกันก็พอใส่ในสิ่งที่เรากำลังทำเกี่ยวกับคลิปนั้น คนก็จะเจอเยอะง่ายกว่า จากนั้นก็กดบันทึก อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอันเรียบร้อยสำหรับการทำคลิปนะครับ ให้มียอดวิวเพิ่ม เพราะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เห็นไหมพอเราไปติ๊กถูกคำว่าโปรแกรมจิตก็จะมีคนชอบโปรแกรมจิตเยอะมาก คนที่เขาอ่ะชอบแบบไหนเขาก็จะ search หาจากสิ่งสิ่งนั้นเช่นเดียวกัน เหมือนสมมติว่าโอป้าชอบอ่านหนังสือแรงบันดาลใจโอป้าก็จะ search คำว่าหนังสือแรงบันดาลใจใน YouTube มันก็จะเจอแต่คำว่าหนังสือแรงบันดาลใจ อันนี้เป็นต้น คือเรากำลังเซตน่านน้ำที่ใช่ให้กับตัวเองด้วยการติด hashtag เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นการเพิ่มยอดวิวได้ด้วยนะครับ ใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้พิมพ์คำว่าชอบครับ แล้วเดี๋ยวโอป้าทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้อีกนะครับ สวัสดีครับ